สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้พามากิน ย่างแซลมอน สุดอะไรหัวป่านะครับ กินกับผัก สดๆงามๆนะครับ ในสวนหลังบ้าน มีสลัดมากมายหลายชนิดนะครับเอามากินแกล้มกับปลาแซลมอน นะครับ เฮาย่างปลาแซลมอนนะครับ อ่านี่สุดก้างปลาครับสุดอร่อยนะครับ กินกับน้ำพริกจิ้มแจ่ว ย่างบนใบตองไฟฮ้อนๆสันเดียวนี้ นะครับ แล้วก็มีเด็กน้อยมาทากินซอลอเฮ็ดตาขมบขมิบ นายสยุทธก็มาทากินได้เมื่อนี่ก่อนมากับโมเพิ่นเสื้อแดงบ่เคยเห็น นะครับย่างฮ้อนๆโดยเกลือนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ กินเลยบาดนี่กินแก้มกับผักครับ กินคือจัง
โอ้ยฮ้อน
โอ้ยสีสันสวยงาม นะครับ กินกับซอสมะเขือเทศ ก็ได้ครับ กินกันหลายคนม่วนแซ่บดีสันดอกหวา
ครูบอกว่าจับได้
ใส่ผักพร้อมนะลองใส่ผักเบิ่งดู
มากินน้ำกันเลยครับเด้อ ข้าวแรงนี่
อืม
โอ้ย
หัวหน้าสยุทธเพิ่น อืม
แอคชั่น
อืม
พูดร้อน
กันหมด
อ้าวแล้วเยี่ยมพร้อมกันหนึ่งสองสาม เยี่ยมเออ